สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมคือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดของชุดข้อมูลนั้น ตัวอย่างนะคะ เช่น ให้ชุดข้อมูลมามี สิบ สิบ สิบสอง สิบสาม ถ้าเราต้องการหาฐานนิยมของชุดข้อมูลนี้นะคะ เราก็ไปดูว่าข้อมูลนี้เนี่ยมีความถี่สูงสุดของข้อมูลเนี่ยคือเลขอะไร ซึ่ง สิบ นะคะ มีความถี่คือ สอง สิบสอง เนี่ยมี หนึ่ง สิบสาม มี หนึ่ง ดังนั้นข้อนี้นะคะ ฐานนิยมของเราก็คือ สิบ นั่นเองค่ะ ต่อมาลองดูชุดข้อมูลถัดไปค่ะ สิบ สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม ถ้าชุดข้อมูลนี้นะคะ เราจะหาฐานนิยม เราก็ไปดูข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดค่ะ จะเห็นว่า สิบ เนี่ย มีความถี่คือ สอง สิบสอง เนี่ยมีความถี่ สอง เช่นกัน แต่ สิบสาม มีแค่ตัวเดียวนะคะ เราจะเห็นว่ามีความถี่สูงสุดเนี่ยก็คือ สิบ กับ สิบสอง นะคะ มีความถี่คือ สอง เราก็จะตอบฐานนิยมข้อนี้คือ สิบ กับ สิบสอง ค่ะ และลองมาดูตัวอย่างสุดท้ายนะคะของชุดข้อมูล สิบ สิบ สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสาม สิบสี่ ค่ะ อ่ะ ลองดูชุดข้อมูลนี้นะคะ ถ้าเราต้องการหาฐานนิยม เราก็ไปดูข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดค่ะ จะเห็นว่า สิบ เนี่ยมีความถี่คือ สอง สิบสอง ก็มีความถี่คือ สอง สิบสาม ก็มีความถี่คือ สอง ส่วน สิบสี่ เนี่ยมีความถี่แค่ หนึ่ง นะคะ จากข้อนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดเนี่ยก็คือ สอง เท่ากันทั้งหมด สาม ตัว ก็คือมี สิบ สิบสอง สิบสาม ถ้าเป็นข้อมูลลักษณะนี้นะคะ เราจะตอบว่าฐานนิยมเนี่ยคือไม่มีฐานนิยมนะคะ เพราะว่ามันมีทั้ง สิบ สิบสอง สิบสาม เลย มี สาม ตัวขึ้นไปเนี่ยถือว่าไม่มีนะ ไม่มีฐานนิยม ไม่รู้ว่านิยมอันไหน ไม่รู้ว่าเลขไหนเนี่ยมันนิยมนะคะ เราก็จะตอบข้อนี้ว่าไม่มีฐานนิยมค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของใบงานที่ต่อจากครั้งที่แล้วเลยค่ะ ครั้งนี้นะคะคือฐานนิยม ฐานนิยมเนี่ยก็คือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดของชุดข้อมูลนั้นนั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่ เก้า นะคะ จากชุดข้อมูลที่เขาให้มานะคะ จะได้ว่าฐานนิยมคือ ซึ่งจากชุดข้อมูลเนี่ยเราจะเห็นว่า หก เนี่ยมันมีความถี่สูงสุดเลย เพราะ หก มันมีถึง หก ตัวเลยนะคะ ดังนั้นเราก็ตอบได้เลยว่าฐานนิยมของชุดข้อมูลนี้ คือ หก นั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่สิบ จากการสำรวจเบอร์รองเท้าของคน สองร้อย คนปรากฏผลดังนี้ เขาก็ให้ตารางแจกแจงความถี่ของเบอร์รองเท้ามาแล้วนะคะ ว่าเบอร์รองเท้าแต่ละเบอร์เนี่ยมีความถี่กี่คนนะคะ ซึ่งโจทย์ถามว่าจงหาคนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ใช้เบอร์รองเท้าเบอร์ใด การที่เขาหากลุ่มคนส่วนใหญ่นะคะ แสดงว่าเขาหาฐานนิยม เขาหาข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดนั่นเอง เราก็ไปดูในตารางเลยค่ะ เราก็จะเห็นว่าความถี่นะคะ เจ็ดสิบห้า คนเนี่ย เขาใช้ เขาใช้รองเท้าเบอร์ สี่ครึ่งนั่นเอง เราก็จะตอบได้ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เขาใช้รองเท้าเบอร์ สี่ครึ่งนะคะ เราก็ตอบได้เลย ต่อไปนะคะ เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติมค่ะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่รวมเรื่องของค่ากลางของข้อมูลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่ามัธยฐาน และค่าฐานนิยมนั่นเองค่ะ ที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดเพิ่มเติม แปด ข้อค่ะ ให้นักเรียนทำ แต่เดี๋ยวครูจะช่วยไกด์ให้นะคะ ซึ่งข้อหนึ่งโจทย์บอกว่าจงหามัธยฐานของข้อมูลต่อไปนี้ การหามัธยฐานนะคะ ก็คือการหาค่ากลาง อย่างแรกคือเราก็ต้องเรียงลำดับของข้อมูลก่อน ก็จะได้ว่า เราก็มาหามัธยฐานกันเลยค่ะ ก็คือค่ากลางนะคะ เราก็จะได้ว่ามัธยฐานของชุดข้อมูลนี้นะคะ ก็คือระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นั่นเอง ถ้าในกรณีที่มัธยฐานของข้อมูลชุดที่เป็นจำนวนคู่นะคะ เราก็จะได้ค่ากลาง สอง ค่า เราก็หาเป็นค่าเฉลี่ยค่ะ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสอง กับข้อสาม จงหามัธยฐานของข้อมูลชุดต่อไปนี้นะคะ ข้อสอง กับข้อสามเนี่ยทำเหมือนข้อหนึ่งเลยค่ะ ก็คือเราจะต้องนำชุดข้อมูลเนี่ยมาเรียงจากน้อยไปมากก่อน และเราก็มาหาค่ากึ่งกลางค่ะ ดังนั้นสองข้อนี้ครูจะให้พวกเราทำเองนะคะ มาต่อที่ข้อสี่นะคะ เขาให้ชุดข้อมูลมาแล้วนะคะ เขาหาฐานนิยม ฐานนิยมเนี่ยเราเพิ่งเรียนกันมาเมื่อต้นคลิป ก็คือหาข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดในชุดข้อมูลนั้นนะคะ แล้วก็มาดูข้อสี่ ความถี่ ข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด นั่นก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ นั่นเอง เพราะว่ามีสองตัว ตัวอื่นมีอย่างละตัวเนาะ เราก็จะเขียนได้ว่าฐานนิยมของเราคือ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ ต่อมาข้อห้า ให้ชุดข้อมูลมาแล้ว หาฐานนิยมเหมือนเดิม เราก็ไปดูในชุดข้อมูลนี้นะคะว่าความถี่เนี่ยสูงสุดคือเลขอะไร เราก็จะตอบได้ว่าความถี่สูงสุดของชุดข้อมูลนี้ก็คือ สองร้อยห้าสิบ นั่นเอง เพราะว่ามีความถี่ถึงสองตัว ข้ออื่นนะคะ มันก็มีแค่อย่างละตัว เราก็จะตอบได้ว่าฐานนิยมของข้อห้าเนี่ย ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ต่อมาข้อหกค่ะ เขาก็ให้ชุดข้อมูลมาแล้ว ข้อนี้เราก็มาหาฐานนิยม ก็คือข้อมูลที่มีความถี่สูงสุดเหมือนเดิม ข้อหกครูให้เราทำเองนะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ โจทย์เริ่มประยุกต์นิดนึงนะ คะแนนชุดหนึ่งมีดังนี้ ห้า สิบสี่ หก x หก แปด แปด เก้า ห้า สิบเอ็ด สิบ ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของคะแนนชุดนี้นะคะ เท่ากับ แปด จงหาฐานนิยม เราก็ไปหาก่อนว่า x เนี่ยเป็นอะไรกันแน่ หาโดยใช้ค่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเข้ามาช่วยค่ะ คือการนำคะแนนของแต่ละคนมารวมกันและหารด้วยจำนวนคนนะคะ ก็จะเท่ากับ แปดสิบสอง บวก x หารด้วย สิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งค่าเฉลี่ยของเราก็คือ แปด นั่นเอง เราก็แก้สมการค่ะ จะได้หาค่า x ออกมาว่า x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ จาก สิบเอ็ด นะคะ มันหารอยู่เราก็ย้ายขึ้นไปคูณ ก็จะเป็น แปดสิบสอง บวก x เท่ากับ แปด คูณ สิบเอ็ด เป็น แปดสิบแปด ค่ะ ดังนั้นหา x เดียวเราย้าย แปดสิบสอง ไปลบ เราก็จะได้ว่า x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ หก ค่ะ x ของเราก็คือ หก และโจทย์ต้องการหาอะไร ไปดูค่ะ โจทย์ต้องการหาฐานนิยม แสดงว่าเราจะต้องไปดูในชุดข้อมูลนี้เนี่ย ว่าข้อมูลที่มีความถี่สูงสุด คือจำนวนอะไรค่ะ จากชุดข้อมูลนะคะ ก็จะเห็นว่า หก เนี่ยมีความถี่สูงสุดเลย เพราะว่ามีถึง สาม ตัวนะคะ เราก็จะตอบฐานนิยมของเราเท่ากับ หก นั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายข้อแปดค่ะ สำรวจข้อมูลของนักเรียนจำนวน สิบ คน ที่นำเงินมาโรงเรียนในแต่ละวันได้ดังนี้ สิบแปด ยี่สิบ x สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบ สิบเก้า สิบห้า สิบ สิบหก ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ สิบเจ็ด และฐานและมัธยฐานเท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า จงหาฐานนิยม สำหรับข้อนี้นะคะ เขาให้ทั้งค่าเฉลี่ยและมัธยฐานมา ซึ่งเราหาค่าเฉลี่ยเข้ามาช่วยก็ได้เหมือนข้อเจ็ดนะคะ ซึ่งค่าเฉลี่ยเนี่ยหาได้จากนำเงินของแต่ละคนนะคะ มารวมกันและหารด้วยจำนวนคนค่ะ ซึ่งจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บวกด้วย x หารด้วย สิบ ค่ะ ซึ่งค่าเฉลี่ยของเราเท่ากับ สิบเจ็ด เราก็แก้สมการหาค่า x กันเลยค่ะ เราก็จะได้ว่าจาก สิบ หารอยู่นะคะ เราก็จะย้ายขึ้นไปคูณค่ะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บวก x เท่ากับ สิบเจ็ด คูณ สิบ ค่ะ ก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หา x เดียว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บวกอยู่เราก็ย้ายไปลบค่ะ ก็จะได้ค่า x เท่ากับ สิบเก้า นั่นเองค่ะ เราก็จะได้ว่า x ของเราเนี่ยเท่ากับ สิบเก้า ต่อมาโจทย์ต้องการหาฐานนิยม เราก็ไปดูชุดข้อมูลเลยค่ะ ที่เขาให้มาบวกกับที่เราหา x ของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ไปดูว่าข้อมูล ตัวไหนเนี่ยที่มีข้อมูลความถี่สูงสุด ซึ่งจากข้อมูลนะคะ เราก็จะได้ว่า มี ยี่สิบ สอง ตัว สิบเก้า สอง ตัวนะคะ สิบหก สอง ตัว และนอกนั้นอย่างละตัวนะคะ ก็จะได้ทั้ง สิบหก สิบเก้า และ ยี่สิบ นะคะ จะเห็นว่ามันมีทั้งหมดเนี่ย สามตัว ซึ่ง สาม ตัวเนี่ยเราไม่ได้นิยมแล้ว ดังนั้นข้อนี้นะคะก็ไม่มีฐานนิยมค่ะ ก็ตอบเลยว่าไม่มีฐานนิยม ก่อนที่นักเรียนจะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปการใช้ค่ากลางของข้อมูลกันก่อนเลยค่ะ สำหรับค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ใช้สำหรับข้อมูลที่มีความใกล้เคียงกัน ส่วนมัธยฐานใช้กับข้อมูลที่มีความแตกต่างกันมากๆ และฐานนิยมนะคะ ใช้สำหรับข้อมูลที่มีความถี่มากๆ หรือข้อมูลเชิงคุณภาพนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครได้ดูแล้วก็อย่าลืมไปเคลียร์แบบฝึกหัด และจดเนื้อหาลงในสมุดให้ครบนะคะ และอย่าลืมถ่ายรูปแนบมาส่งครูด้วยนะ มีคะแนนนะนักเรียน